สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาเฉลยเพศลูกแล้วก็ให้ทุกคนมาทายเพศไปด้วยกันจ้าจะให้ทุกคนมาร่วมทายไปพร้อมๆกันแบบ feel แบบ on air ไลฟ์สดคือตั้งแต่แรกเลยเมย์อะอยากได้ลูกสาว
แม่ก็อยากได้ผู้หญิง
คิดว่า
ทายทาย
ผู้ชาย
เอาพูดจริงเหรอเออเด็กผู้ชายก็น่าจะเล่นสนุกแหละอะไรอย่างเงี้ยอืมค่าใช้จ่ายคุณสวยๆงามๆก็อาจจะน้อยลงเนาะ
หนึ่ง
สอง
baby ในท้องของน้องเมย์และพี่นิกจะเป็นเพศอะไรหนึ่งสองสาม เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันนะคะทุกคนคืออันนี้ไม่ได้ spoil ไม่ได้อะไรเพราะว่าอะไรนี่ชุดคุณนิกคือ
นี่ไง ผู้ชายสีฟ้าผู้หญิงสีชมพูไง
คือเขามาเหมือนว่าเขาจะมาร่วมทายเพศกับเรานะคะก็คือเขาจะทำกาแฟจริงๆแล้ว
โดนจับบังคับใส่ชุดสีฟ้า
แต่ว่าใดๆคือทุกคนเห็นนี้ปะเชียร์ปอมปอมปะผมมีลูกโป่งผมไม่รู้จะผูกไว้ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนคะและแล้ววันนี้ก็มาถึงนะคะวันที่เราจะมาเฉลยเพศนะคะว่าเราได้ลูกสาวหรือลูกชายกันนั่นเองนะคะซึ่งเนี่ยอย่างที่เห็นคือมันมีโป่งทั้งแบบชายและหญิงนะคะส่วนเมย์เนี่ยใส่สีชมพูเป็นตัวแทนของลูกสาวแม่นบอส่วนพ่อใหญ่นี้ก็คือเป็นตัวแทนของลูกชายอ่ะเดี๋ยวผมให้เห็นคุณระหว่างคุณทำคุณทำกาแฟกาแฟไปด้วยระหว่างนี้ก็จะมานั่งเมาส์กันแล้วก็จะให้ทุกคนมาร่วมทายไปพร้อมๆกันแบบ
ปอม
feel แบบ on air ไลฟ์สดอะไรอย่างนั้นเลยแต่แค่มันจะผ่านการตัดต่อเพราะอะไรจริงๆแล้วเฉลยไปแล้ว
เฉลยจากกับที่บ้านกับที่ทุกคนไปแล้วนะคะคนใกล้ตัวแบบญาติสนิทมิตรสหายไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ไม่เป็นไรทุกอย่าง set up ใหม่ได้คือทุกอย่างเมย์สามารถตื่นเต้นใหม่ได้อีกรอบในการที่จะมาลุ้นเพศในวันนี้แต่ก่อนที่จะไปลุ้นเพศอ่ะคุณนิกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเลยว่าในส่วนของเพศเผื่อใครไม่ได้ดูคลิปที่เราบอกว่าท้องหรือใดๆนะคะคุณนิกคุณอยากได้เพศลูกเป็นเพศไหนคะ
ตอบคล้ายๆเดิมเลยก็จริงๆตอนแรกอยากมีลูกชายก่อนคือเห็นเห็นผู้หญิงแล้วเขาแบบว่าดูดูลำบากในเรื่องฮอร์โมนในเรื่องของอะไรมากกว่าผู้ชายเดี๋ยวจะเลี้ยงดูแบบยากแล้วเขาแบบดูลำบากดูสงสารเห็นแล้วสงสาร
คือ พูดอีกก็ขำอีกก็คือเหมือนเดิมกับคลิปที่เราเลยว่า
กลัวลูกเป็นผู้หญิงแล้วลูกจะเป็นประจำเดือนแล้วลูกจะแบบปวดท้องเหมือนที่เมย์ปวดซึ่งเมย์ได้บอกพี่นิกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วว่า
มันอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่ปวดท้องรุนแรงแบบเมย์นะคะประมาณนั้นอะ
ปัจจุบันก็คือแบบว่าพอได้ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆหลังจากเริ่มวางแบบคิดว่าอยากมีลูกอะไรก็รู้สึกว่าจริงๆก็อยากได้ผู้หญิงนะเพราะว่าแบบว่าคนรอบตัวมีแต่แบบเด็กผู้ชายหมดเลยรู้จักก็เคยเล่นแต่กับเด็กผู้ชายมีลูกก็อยากเล่นกับแบบลูกสาวน่ารักน่ารักบ้างอะไร
เพราะว่า ใช่ก็คืออย่างของเมย์ก็เหมือนกันนะของเมย์เนี่ยคือตั้งแต่แรกเลยเมย์อ่ะอยากได้ลูกสาวอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอยู่บ้านเมย์อ่ะผู้หญิงเยอะแล้วผู้หญิงเยอะมันก็มีความแบบสนุกในรูปแบบของมันแล้วมันก็จะมีความแบบมันมีความละเอียดอ่อนกันอาจจะละเอียดเกินไปนะนะมันอาจจะตีกันบ้างแต่ว่ามันมีความแบบเอาใจใส่กันใดๆแล้วเมย์รู้สึกว่าลูกผู้หญิงมันมีความละเอียดอ่อนอะเมย์รู้สึกแค่เนี้ยเออมันมีความละเอียดอ่อนแล้วก็อยากเล่นกับเด็กผู้หญิงเพราะว่าไม่มีโอกาสได้เล่นกับเด็กผู้หญิงเท่าไหร่นักเคยเล่นกับเด็กผู้หญิงแบบลูกของคนอื่นก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าเด็กผู้ชายพลังเหลือล้นเกินและที่สำคัญหลานชายที่บ้านเมย์ก็ พลังเยอะกันทุกคนแล้วเมย์มีหลานชายสี่คนนะคะรวมหลานพี่นิกอีกเป็นห้าก็คือรอบตัวใกล้ๆอ่ะคือมีแต่หลานผู้ชายหมดเลยแล้วเมย์รู้สึกว่าหลานผู้ชายใช้พลังงานเยอะเกินไปเกินกว่าที่เราจะเล่นด้วยไหวประมาณนี้ก็เลยอยากได้ลูกผู้หญิงมาน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้แต่ใดๆก็เหมือนเดิมค่ะปลอเป็นอะไรเราก็รักใช่ไหมคะคุณนิกเพราะว่ากว่าเขาจะเกิดมาก็ไม่ได้ง่าย
ลูกชายก็รักลูกสาวก็รัก
จริงจริงๆก็ได้หมดแหละจริงๆแล้วอ่ะเออแต่ว่าถ้าเลือกได้ไงแบบขำๆกุ๊กๆคือถ้าแบบให้ลุ้นๆแบบถ้าเลือกได้จะอะไรก็คิดว่าอยากจะได้ผู้หญิงประมาณนี้นะคะซึ่งทุกคนเข้าใจปะพอมันเป็นจังหวะที่เราอ่ะมีเป้าหมายแล้วอ่ะมันก็เลยลุ้นยิ่งกว่าเดิมซึ่งมันก็เป็นทั้งความแบบความลุ้นและความคาดหวังอะไรเงี้ยแต่มันเป็นความคาดหวังที่เราไม่ได้คาดหวังมากเพราะว่าเรารู้ว่าเรื่องแบบนี้มันสำหรับเมย์นะเมย์รู้สึกว่ามันควบคุมได้ยากมันเป็นไปได้ยากที่เราจะมาเลือกเพศลูกต่อให้แบบในอินเทอร์เน็ตมันจะมีวิธีแบบเลือกเพศลูกแบบทำแบบนี้แบบนี้จะได้ลูกเพศนี้เพศนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เมย์รู้สึกว่าเฮ้ยเตงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นบอกมันไม่ได้แบบมันก็ไม่ได้กำหนดได้ขนาดนั้นบอกหรือมันอาจจะมีคนทำได้ก็ได้นะเมย์ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าสำหรับเมย์กับพี่นิงอ่ะก็รู้สึกว่าให้มันมีลูกให้ได้ก่อนก็ว่ายากแล้ว
คือทำตามในเน็ตแต่กว่ากว่าจะมีลูกก็คือแบบ
ก็ว่ายากแล้วเพราะฉะนั้นอ่ะมันมีจังหวะหนึ่งที่พวกเมย์แบบอะไรก็ได้
มาเลยขอให้เขามาก็พอแล้วนะคะ คือแบบว่าเพศไหนก็ได้เราเราไม่เลือกละมันไม่แบบไม่ต้องทำตามวิธีอะไรละอะไรอย่างเงี้ย
ระหว่างจะแบบมีลูกก็ไม่ได้มีการแบบพยายามทำตามสูตรตามขั้นตอนใดๆนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกมันจะมีให้สำเร็จมันก็ยากมากๆแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะก็ระยะเวลาที่เมย์ตั้งครรภ์เนี่ยก็น่าจะประมาณถ้าได้ดูคลิปนี้นะก็จะประมาณเกือบเกือบหกเดือนหรือไม่ก็หกเดือนไปแล้วนะคะเราทราบเพศลูกแล้วนะคะจากการทั้งอัลตราซาวด์แล้วก็การตรวจนิฟหรือตรวจคัดกรองความเสี่ยงดาวน์ซินโดรมใช่ไหมทุกคนก็เลยผลเป็นที่ออกมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะระหว่างนี้ให้ทุกคนทายไปก่อนนะว่าลูกในท้องเมย์เนี่ยเป็นลูกผู้หญิงลูกผู้ชายแต่ระหว่างที่เมย์จะเมาเรื่องที่เมย์จะเมาคือเขาว่ากันว่ามันมีความเชื่อโบราณหลายอย่างมากที่จะสังเกตได้ว่าคุณแม่เนี่ยกำลังท้องลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายโดยที่แบบไม่ต้องตรวจนึกออกปะคือเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นทรายอ่ะเป็นทรายบอกว่าแบบคุณกำลังได้ลูกสาวหรือคุณกำลังได้ลูกชายนะคะเช่นเมย์จะไล่เป็นข้อๆนะเพราะเมย์ดูเรื่องนี้เยอะมากเช่นว่ากันว่าถ้าคุณแม่ตั้งท้องลูกสาวเนี่ยคุณแม่จะอยากกินขนมหวานอะไรหวานๆและถ้าเป็นลูกชายคุณแม่จะอยากกินอะไรเปรี้ยวๆซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลนะคะให้ทุกคนได้เอาไว้แบบเป็นจุดสืบและตั้งข้อสันนิษฐานว่าจะเป็นลูกสาวหรือลูกชายซึ่งของเมย์เมย์อยู่ฝั่งนี้นะคะเมย์อยู่ฝั่งกินของเผ็ดของเปรี้ยวของแซ่บซึ่งชอบกินอยู่แล้วแล้วก็พอท้องก็ชอบกินขึ้นอีกมากๆนะคะอ่ะต่อมานะคะผิวพรรณคุณแม่ผิวพรรณคุณแม่เขาบอกว่าถ้าเป็นลูกสาวเนี่ยคุณแม่จะสวยขึ้นคุณแม่จะผิวพรรณผุดผ่องเป็นยองใยคุณแม่จะมีออร่าคุณแม่จะแบบจูจีขึ้นส่วนถ้าได้ลูกชายคุณแม่จะแบบมีสิวขึ้นดูโทรมหรือว่าผิวคล้ำลงกว่าปกตินะคะก็คือดูทรุดโทรมมากขึ้นอาจจะด้วยกับฮอร์โมนเด็กผู้ชายหรือว่าแบบเด็กผู้ชายดึงพลังงานเยอะกว่าหรือดึงแบบสารอาหารไปเยอะกว่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะซึ่งของเมย์อ่ะให้ทุกคนได้ดูเองอะให้ทุกคนได้ดูเองแล้วก็ตัดสินเองด้วยด้วยสายตาค่ะกรรมการตัดสินได้ คือเมย์ไม่ได้มีสิวขนาดนั้น แต่ถามว่ามีไหมมีมีที่แบบตรงแบบตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงท้องอะเม็ดสองเม็ดแล้วก็ขึ้นที่จมูกบ้างเนี่ยจริงๆเพิ่งหายแบบเม็ดสองเม็ดคือหน้ามันมันขึ้นมันก็จะมีสิวอุดตันง่ายขึ้นนะคะ แต่โดยสิริรวมเนี่ยจากที่คนทักเมย์น่ะเขาก็จะบอกว่าแบบคุณแม่แบบผุดผ่องมากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือของเมย์ก็คือเป็นฝั่งนี้ คือผิวพรรณเมย์เป็นฝั่งดูเหมือนจะเป็นลูกผู้หญิงนะคะเพราะว่าเมย์ไม่ได้มีสิวเยอะแล้วเมย์ก็ไม่ได้แบบผิวคล้ำลงมากหรือว่าแบบสิวเห่อใดๆอ่ะไม่มีนะคะ คราวนี้ถัดมาลักษณะของท้องนะคะ ทุกคนเขาบอกว่าถ้าเป็นลูกสาวท้องคุณแม่จะกลม กลมแบบกลม ถ้าเป็นลูกชายท้องคุณแม่จะแหลมนะคะ ซึ่งของเมย์เนื่องจากท้องอ่ะในในระยะที่ผ่านมาท้องมันไม่ได้โตขึ้นอย่างแบบสักเท่าไหร่อ่ะคือมันเป็นเหมือนพุงที่เวลาแบบกินชาบูอิ่มมากกว่า เมย์ก็เลยแบบไม่สามารถสังเกตจากตรงนั้นได้แต่ว่าจะให้ทุกคนดูว่าอย่างตอนนี้นะคะ ลักษณะท้องมันเป็นยังไง ให้ทุกคนดูอะเพื่อเพิ่มข้อสันนิษฐานว่าแบบมันกลมหรือมันแหลม
นี่กี่เดือน
อันนี้ประมาณห้าเดือนกว่านะคะ ก็กำลังจะหกเดือนนะคะ ทุกคนมันแค่นี้อ่ะเห็นไหมทุกคนเห็นพุงไหมทุกคนบอกอ๋อเห็นแล้วเห็นชัดละเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยของเมย์อะซึ่งพอมันยังไม่ได้แบบโตมากอะมันก็เลยไม่สามารถแบบสังเกตได้ว่าพี่แกแบบกลมหรือแหลมเออก็ลองดูทุกคนลองทายดูหุยมีอะไรกะขี้เกียจไม่ขี้เกียจ active ไม่ active ปะหรือว่าเมย์เมย์ขี้เกียจตลอดอ๋อแพ้ท้องเขาบอกว่าถ้าเป็นลูกชายอะจะแพ้ท้องหนักมากถ้าเป็นลูกสาวจะไม่ค่อยแพ้อะไรเลยประมาณนี้นะคะซึ่งของเมย์เมย์รู้สึกว่าเมย์ไม่ค่อยแพ้อะไรเลยเมย์รู้สึกว่าเมย์แบบ
แพ้อยู่เหม็นอยู่แต่ไม่มากจัดการตัวเองได้ดีก็เลยไม่อ้วกไม่มีการแบบคลื่นไส้อะไรมากมายมีวิงเวียนทั่วไปแล้วก็มียาดมช่วยชีวิตนะคะ
ก็เลยประมาณนั้น และนี่นะคะทุกคนคือข้อมูลทั้งหมดที่จะไว้ให้ทุกคนทายว่าอาการแบบนี้น่าจะได้ลูกสาวหรือลูกชาย แต่ปลอบอกไว้ก่อนนะ เมย์อะดูคลิปเรื่องการแบบเนี่ยลูกสาวลูกชายให้สังเกตอาการยังไงอะเมย์ไปอ่านคอมเมนต์มา คือแต่ละคนคือเรื่องราวปนเปกันไปหมด เช่นแบบอ้าวฉันก็ชอบกินของเผ็ดเปรี้ยวได้ลูกสาวเฉยเลยอ้าวนึกว่าจะลูกชาย หรือแบบสิวขึ้นหนักมากค่ะเขาบอกได้ลูกชายแน่คลอดออกมาเป็นลูกสาว คือเมย์รู้สึกว่าอ้าวสรุปมันก็ไม่ได้มีอะไรแน่นอนขนาดนั้นหรือเปล่า แต่แต่คุณหมอที่อัลตราซาวด์อ่ะเขาก็พูดเหมือนกันนะว่าแบบว่ากันว่าลูกสาวคุณแม่จะสวยขึ้น แล้วคุณแม่คิดว่าตัวเองสวยขึ้นไหมครับว่าสั้นวะเพิ่นว่าคุณพ่อคิดว่าคุณแม่สวยขึ้นไหมแล้วไปถามพี่นิกอะพี่นิกอะไรก็คือดิฉันหน้าป่วยแค่ไหนพี่ก็สวยครับสวยทุกวันงงคุณหมอแบบงงคุณหมอก็เลยหัวเราะก็เลยไม่ค่อยได้เรื่องอะไรนะคะว่าสวยขึ้นจริงบ่หรือว่าเป็นจากการแต่งหน้าบ่เป็นจากการแต่งตัวบ่หรืออะไรก็ไม่อาจทราบได้แต่ตอนนี้เมว่ามันถึงเวลาที่เราจะมาเฉลยกันแล้วค่ะทุกคนว่าลูกสาวหรือลูกชายคอมเมนต์กันเรียบร้อยยังคอมเมนต์ก่อนนะทายก่อนนะอย่าแอบดูเฉลยนะ
พอดเปิดพอด
pause ก่อนนะคุณอย่าแอบดูเฉลยแล้วคุณมาคอมเมนต์ให้มันถูกไม่ได้นะเพราะว่าสิ่งที่ได้ไปไม่ได้ความตื่นเต้นนะคะเพราะว่าผมอยากอ่านแล้วผมอยากตื่นเต้นไปด้วยกันเพราะว่าอย่างที่บอกตลกมากเห็นแต่ละคนทายแล้วมันแบบมันขำอะไรเงี้ยอ่ะใครทายถูก
ยินดีด้วย
ยินดีด้วยคุณเก่งมาก
เอ
เพราะว่าเราไม่รู้จะมอบอะไรให้นอกจากตัวและหัวใจนะคะทุกคนแต่ว่าลองทายมาดูขำๆเดี๋ยวจะอ่านดูเดี๋ยวเมย์จะลองไล่ไล่อ่านเพราะว่าอะไรเมย์อะขำมากตอนเมย์แบบให้ที่บ้านแบบญาติๆแบบเออพี่น้องในครอบครัวทายคือทุกคนทายกันตลกมากเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนทายด้วยกันปะ ไปดู
มันไม่
คุณคิดว่าหญิงหรือชายคะ
แม่ก็อยากได้ผู้หญิง
คิดว่า
ทายทาย
ผู้ชาย
เอาพูดจริงเหรอ เอาเร็วผู้หญิงหรือผู้ชาย
ชายแน่นอนชายแน่นอน
เฮ้ย
เอาจริง
เฮียลุงคะ
ผู้ชาย
เฮ้ย
อุ้ย
อยากได้ผู้หญิงแต่ว่าคิดว่าน่าจะได้ผู้ชายค่ะ
เอา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ผู้ชาย ผู้ชาย ผู้ชาย
อากงเร็วอากง
อ่ะผู้หญิงผู้หญิง
เย้
เย้
คนเดียวอ่ะ
ตายตายนะไม่ใช่ว่าอยากได้เลย
ให้ทายก่อนให้ทายให้ทาย
คุณแม่ครับผู้ชายผู้หญิงครับ ผู้ชาย พี่มาโตครับผู้ชายผู้หญิงครับ
ใช่
มาลูกผู้ชายแล้วครับผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
อืมอืม
ผู้ชายแน่นอนครับ
แทงสวนผู้หญิงค่ะ
แพงสวนผู้หญิงนะครับแอบครับผู้ชายผู้หญิงครับ
ผู้ชายครับ
โอเค ครับผู้ชาย
ผู้ชายอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
เอ้ยผู้ชายผู้หญิงครับ
ผู้หญิงแล้วกันครับ
เอ้ย
เอ่อผู้ชาย
โอเค
หญิงแน่เลยอ่ะ ผู้หญิงแน่เลย
เป็นไงงงไม่บอกแล้วตลกจริงเพราะว่าที่บ้านเมย์อะอยากได้ลูกสาวกันหมดแต่ทายลูกชายหมดเลยเมย์ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงทายลูกชายเขาเห็นอะไรในตัวผมหรือเขาคิดว่าแบบเชื้อหลานชายบ้านเรามันคงมาแรงซะจนแบบไม่มีใครสามารถเบรกอยู่นึกออกปะเพราะว่าบ้านเมย์มีแต่หลานผู้ชายจริงๆอะไรเงี้ยแต่ทุกคนอยากได้หลานสาวนะแต่ทายเด็กผู้ชายหมดเลยมีแค่คุณพ่อคนเดียวมั้งใช่ปะมีแค่คุณพ่อที่แบบยืนแบบยืนหลักปักฐานกับความต้องการของตัวเองและเลือกที่จะทายแบบได้ลูกสาวว่าสั้นวะส่วนบ้านพี่นิดตอนแรกนั่งคุยกันตอนกินข้าวบอกว่าได้ลูกสาวแน่เลยแต่พอทายปุ๊บอ้าวลูกชายกันหมด
งง
เมย์ว่าเป็นเหมือนกันคือทุกคนอะรู้สึกว่ามันคงเป็นยุคของหลานชายจริงๆอะมันคงไม่สามารถหลีกเลี่ยงการมีหลานชายได้มันคงจะแบบ
คือมันเป็นช่วงฮิตฮอตของเด็กเจนนี้ที่จะมักเกิดเป็นผู้ชายหรือเปล่าในในฝั่งญาติเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะเป็นได้และในส่วนของพวกเมย์นะคะในการลุ้นของพวกเมย์บอกเลยว่าลุ้นมากเพราะว่าตอนไปอัลตราซาวด์หมอบอกว่ารอบนี้ที่อัลตราซาวด์จะรู้เพศแล้วเมย์กับพี่นิกก็คือแบบหยุดหยุดหยุดค่ะอย่าบอกนะคะคุณหมออย่าเพิ่งบอกคือขอร้องคุณหมอว่าตอนที่คุณหมอซาวอ่ะเดี๋ยวพวกหนูจะขอปิดตาแล้วก็ขอหลับตานะคะแล้วคุณหมอซาวเงียบๆเลยค่ะแล้วคุณหมออ่ะรบกวนคุณหมอเขียนแบบเขียนเพศใส่ใบอัลตราซาวด์หรือเขียนกระดาษเฉลยไว้แล้วก็ยัดใส่ซองจดหมายให้หน่อยค่ะคือพวกหนูอ่ะไม่อยากรู้ในระหว่างห้องห้องคุณหมอเพราะว่ากลัวมันไม่สามารถแสดงอาการได้อย่างเต็มที่
กลัวเราดีใจเกินกลัวเราแบบแสดงอาการออกไปเกินคือมันเขาเรียกว่าอะไรมัน
มันกดดันมันกดดันมันมีความคาดหวังแล้วมันกดดันแล้วเราตื่นเต้นเกินก็เลยอยากจะไปลุ้นกันเองสองคนเงียบๆนะคะก็เลยให้คุณหมอเขียนใส่จดหมายให้ซึ่งคุณหมอน่ารักมากนะคะคุณหมอก็คือทำการอัลตราซาวด์เงียบๆพี่นิกก็ถ่ายคลิปอย่างนี้ถ่ายคลิปตอนอัลตราซาวด์อย่างนี้เงียบๆเงียบๆและคุณหมอก็เขียนใส่ไว้ให้ในซองจดหมายเออคุณหมอก็ใส่ไว้ให้ในซองจดหมายเรียบร้อยนะคะและเมย์ก็เอาไปเปิดลุ้นกันซึ่งจะไปลุ้นพร้อมกับทุกคนในตอนนี้ค่ะแล้วก็ลุ้นกับที่บ้านพร้อมๆกันไปเลยคือลุ้นกันทุกภาคส่วนไปเลยและถึงเวลาแล้วค่ะที่ทุกคนจะได้รู้กันว่า baby ในท้องของน้องเมย์และพี่นิกจะเป็นเพศอะไรตึงๆๆๆหนึ่งสองสาม วันนี้เราจะมาลุ้นเพศกันนะคะคือวันนี้ไปซาวเพศมาแล้วก็ให้คุณหมอเขียนเพศใส่ในแบบใบซาวนะคะ
หมอบอกแปลกใหม่มากไม่เคยมีใครทำแบบนี้ให้ปิดตาแล้วให้หมอเขียนเพศลงในใบอัลตราซาวด์ไว้
เออ ตื่นเต้นว่ะ
นี่คือรู้พร้อมทุกคนเลยนะ
ใครใครต้องดูอ่ะ
หนูเลย
อุ้ยมือสั่นหมอเขียนไว้ข้างหลังนี่นะ
ทุกคนก็จะเห็นก่อนดิ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่ไม่แล้ว ดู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 เดาจากข้างหน้านี่ก่อน
ไม่เอาเดาข้างหน้าเราก็รู้เลยสิ
จริงเหรอ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
เราเราเราจะพลิกเราจะพลิก
ลุ้น
เราจะพลิกข้างหลังดูอ่ะ
แล้วพี่ข้างหลังดูก็ได้
หนึ่ง สอง
ตั้ม
เดี๋ยวนะเราทำใจก่อนนะ เราทำใจ
อ่ารู้แล้วรู้แล้ว
ก็คือฝั่งนี้ผู้ชายนะคะนี่ ฝั่งนี้ผู้หญิงมีพ่ออยู่คนเดียวกับพี่แจ๊คอีกหนึ่งคน
ชายหรือหญิงหนึ่ง
อ๋อลุ้นลูกไหมเออไม่ใช่ลุ้นเพศไหม
ดูเลยไหม
เปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ
ออกคอน
เปิดแล้วนะ
โอเค
หนึ่ง
คือตั้งแต่แรกเลยเมย์อะอยากได้ลูกสาว
สอง
แม่ก็อยากได้ผู้หญิง
คิดว่า
ผู้ชาย
เพศหญิง บอกแล้วว่าอะไรเชียว
เป็นไงเป็นไง
โอ้ดีใจ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ปอก็ดีใจ
เอา
ปอก็ดีใจ ปอ ปอก็ดีใจ
ในที่สุด ไม่คิดว่าพี่ร้องไห้ออกมาเหรอ
เย้
รู้ได้ไงวะ
นี่ไงพี่บอกแล้ว
ยังมีหน้าไปปิดหน้าตอนซาวอีกเพราะว่าบอกว่าเดี๋ยวกลัวดูแล้วรู้
ไอ้ถ้าเพศชายรู้เลยไงแต่เพศหญิงอ่ะไม่ไม่แน่ใจอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
ว้าว
พี่รู้อยู่แล้วเหรอพี่เดา
เดาไงจากที่หมอพูดพูดไง เย้ ดีใจด้วย
แล้วมันชัวร์ปะ
ฮะ
ชัวร์ปะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไง
เฮ้ยจริงเหรอพี่
เออแน่ล่ะฝันถึงลูกหญิงเยอะไงฝันทุกคืนเลยว่าได้ลูกหญิง ดีใจด้วยดีใจด้วยอ่ะ ยอด
เย่
เย่
เย
เย้
่
โอ้ยต้องตั้งชื่อแล้วอ่ะหมายถึงว่าแบบตอนนี้มันแบบรู้เพศแล้วเราต้องอะไรแต่เราก็ดูแต่เพศหญิงชื่อเพศหญิงมาอย่างเดียวอยู่แล้วนะ <laughs> จริงๆแล้วไม่ยากหรอก
เฮ้ยมันได้ได้ไงอ่ะ
เอาทำไมไม่ได้ล่ะ
ไม่คิดว่ามันจะได้อ่ะ
เพราะว่าตอนนั้นแค่ที่หมอบอกอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวเห็นนะ
เออตอนนั้นเห็นเหมือนไข่ไปแล้วอ่ะ
บอกแล้วว่ามือเห็นมือเห็นมือ
แล้วอันนี้มันคืออะไรวะ
ขาอันนี้ตรงก้นเขาถ้าเพศชายเขาจะเห็นอวัยวะไงอวัยวะเพศอันนี้ไม่เห็น
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่แต่ถ้ามันเป็นไข่ขึ้นมาทำไงอ่ะ
ตอนแรกพี่เลยบอกไงว่ารู้เลยเพราะหมอตอนแรกก่อนซาวหมอบอกร้อยเปอร์เซ็นต์เลยวันนี้รู้แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์พอซาวเสร็จบอกเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเพศชายอ่ะรู้ชัดเพศผู้หญิงอ่ะรู้ไม่ชัดแล้วไม่พอเนาะหมอยังถามอีกว่ารู้สึกสวยขึ้นไหมล่ะ ผู้หญิงนะคะ เย่
เย้ ทุกคน เฉลยนะคะลูกผู้หญิงจ้า หุยผมงงมากเลยอะได้ไงอะคือเมย์กับพี่นิกแบบงงในงงในงงในงงคือเราอะถามว่าคาดหวังไหมก็คาดหวังแต่ถามว่าเราเผื่อใจไหมเราก็เผื่อใจมากเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันอะไรก็ได้อะมันมีมันก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่คิดว่ามันจะสำเร็จบ่ออะไรบ่
ไม่ที่อย่างหนึ่งที่เราแบบว่าเผื่อจะเป็นผู้ชายได้คือเราไปอัลตราซาวด์รอบหนึ่งแล้วแบบคุณหมอบอกเหมือนเห็นอะไรเหมือนเห็นอะไร
เออ คือมันมีมันมีมันมีรอบนึงคือเมย์ปวดท้องเมย์ก็เลยไปอัลตราซาวด์กับคุณหมอที่แบบไม่ได้เป็นคุณหมอที่เมย์ฝากครรภ์ใช่ไหมแล้วคุณหมอก็บอกอ้าวน่าจะรู้เพศเราไหมสัปดาห์ประมาณเท่านี้เมย์ก็บอกอ๋อยังไม่รู้ค่ะแล้วก็แบบขอยังไม่รู้ละกันเราเอาไว้แบบให้ชัวร์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกับหมอที่ฝากครรภ์แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่ากะว่าเดี๋ยวจะแบบให้หมอเขียนจดหมายให้เลยแล้วก็เกรงใจก็บอกว่าคุณหมอยังไม่ต้องแจ้งเพศก็ได้แบบตรวจแค่ความผิดปกติของซีสก็พอเพราะตอนนั้นเมย์ปวดท้องแล้วหมอก็ซาวไปซาวมาแล้วเมย์ก็นอนดูด้วยแล้วหมอก็แบบซาวไปตรงใต้ก้นอะทุกคนเข้าใจแบบทิศทางใต้ก้นของลูกไหมแล้วมันก็จะเป็นหว่างขาเนี่ยมันก็เห็นหว่างขาใช่ปะแล้วหมอก็ซาวผ่านไอ้ตรงกลางเนี้ยแล้วหมอซาวผ่านไปฟึบอะหมอก็แบบอุ้ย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 หมออุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่างนี้แล้วเมย์ก็แบบคืออะไรอะคือมันเป็นหว่างขาแล้วมันอุ้ยอุ้ยอะไรแล้วแบบว่าคุณหมอเขาอุ้ยอุ้ยอะไรนะแบบแล้วสิ่งที่เห็นจังหวะที่หมออุ้ยอุ้ยคืออะไรรู้ไหมทุกคนดิฉันเห็นเป็นไข่สองฟองอยู่กลางหว่างขาลูกอย่างนี้แล้วก็มีไข่สองฟองอยู่ตรงกลางอย่างนี้เมย์ก็แบบอ้าวมันเห็นเลยว่ะแล้วเมย์ก็แบบพยายามแบบมองที่อื่นแล้วเมย์ก็แบบอุ๊ยอะไรวะใช่ปะวะหรือว่าจะใช่วะหมอแบบอุ้ยไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกไม่มีอะไรไม่มีอะไรหมอก็เลิ่กลั่กไปหมดดิฉันก็เลยแบบคุณหมอคะตอนออกมาจากห้องซาวกับพี่นิกอะก็คือคุยกันว่าพี่นิกพี่นิกว่าใช่ปะพี่เห็นปะพี่นิกเห็นปะ
เห็น พี่ก็บอกว่าเห็นแต่ว่าอาจจะแบบเป็นมือก็ได้นี่ให้กำลังใจตัวเองตอนนั้นก็คือให้กำลังใจตัวเองนะความรู้สึก
พี่นิกบอกเป็นมือเมย์บอก เมย์เมย์บอกเป็นมือคือลูกเอามือมาอุดที่วางขาตัวเองทำไมเพราะว่าหมอซาวจากก้นน่ะคือนึกออกไหมซาวจากก้นน่ะแล้วมันเห็นแค่ขาแล้วมือมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงก็เลยอ่ะจริงๆแล้วลึกๆอ่ะก็คือเลยเป็นจังหวะหลังจากวันนั้นเมย์น่ะก็รู้สึกว่าเออก็ไม่เป็นไรหรอกก็เริ่มเริ่มเริ่มพยายามแบบหาข้อดีอื่นๆว่าแบบเออเด็กผู้ชายก็น่าจะเล่นสนุกแหละอะไรอย่างเงี้ยก็คิดไปว่าแบบอืมค่าใช้จ่ายสวยๆงามๆก็อาจจะน้อยลงเนาะ
ความสวยความงามการประทินผิวการทำเล็บลูกต่อขนตาเอยอะไรเอย
คือถ้ามันโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็พยายามคิดไปว่าอืมเพราะว่าลูกผู้หญิงอาจจะค่าใช้จ่ายเยอะจริงเนี่ยจะแบบค่าผ้าอนามัยเนี่ยจะแบบค่าต่อขนตาต่อเล็บถ้าลูกจะต่อเล็บนึกออกปะคือลูกผู้ชายอาจจะดูแบบคือเราไม่ต้องคิดเผื่อเรื่องนี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็ไปเรื่อยดิฉันเป็นจังหวะทำใจแล้วก็เป็นจังหวะแบบได้น่ะลูกผู้ชายก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออเราก็ห้าวๆอยู่แล้วก็เป็นจังหวะไม่ได้แบบหวานมากก็เหมาะแล้วล่ะที่จะมีลูกชายเพราะว่าเมย์ก็แบบไม่ได้เป็นสายอ่อนหวานขนาดนั้นเดี๋ยวกลัวว่าลูกแบบลูกสาวมาก็เดี๋ยวจะห้าวเหมือนเมย์อะไรอย่างเงี้ยคือที่บอกนะทั้งหมดทั้งมวลคืออะไรรู้ป่ะคุยกับพี่นิกบ่อยมากว่าแบบกลัวมากกลัวลูกเหมือนตัวเองมากกลัวลูกเหมือนแบบนิสัยเหมือนเมย์มากเพราะว่าเมย์แบบจริงๆแล้วคือเมย์กระโชกโฮกฮากประมาณนึงใช่ไหมพี่นิก
น่ารักแต่มันก็น่ารัก
เนี่ย
มีเอกลักษณ์
มีเอกลักษณ์เออนั่นแหละเมย์รู้สึกว่าตัวเองแบบว่าไม่ได้อ่อนหวานนะเราไม่ได้แบบเป็นสาวอ่อนหวานเรียบร้อยพูดน้อยเท่าไหร่นะก็เลยแบบเออเดี๋ยวมีลูกผู้หญิงเดี๋ยวมันจะแบบกลัวลูกบ่นเราเพราะว่าเราบ่นแม่เราเยอะนึกออกปะกลัวเวรกรรมตามสนองพูดตลอดเลยเวลาคุยกับแม่แล้วแบบมีจุกจิกจุกจิกแบบคือคุยกันปกตินะแต่ลักษณะเหมือนจะสวบกันตลอดเวลาสวบกันคือแบบว่าคือคุยกันแบบกระโชกโฮกฮากมากกับคุณแม่ใช่ไหมแต่เป็นคุยกันปกตินะของที่บ้านเมย์เมย์ก็จะแบบพูดตลอดเลยว่าแบบคือกลัวลูกสาวแบบเป็นอย่างนี้มากเลยอะกลัวลูกสาวเป็นเหมือนตัวเองกลัวลูกสาวเป็นคนกระโชกโฮกฮากเหมือนตัวเองแต่ก็เลยแบบไม่เป็นไรเราจะเลี้ยงลูกสาวแล้วเมย์จะพยายามใจเย็นลงถ้าลูกดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าบ่นคุณแม่เยอะนะคะแบบว่ากรรมจะตามสนองผมเยอะเกินนะฮะ
เย้
เป็นยังไงคุณนิกได้ลูกสาวสมใจบ่
สมใจ
สัมภาษณ์หน่อยรู้สึกอย่างไร
ดีใจครับทันทีที่เห็นว่าเป็นลูกสาวก็เหมือนในคลิปนั่นแหละดีใจเลย
ช็อกมากเลยอะเมย์ไม่คิดว่าจะเจอคำว่าแบบผู้หญิงแบบลูกสาวเลยอะเขาเขียนว่าลูกสาวหรือผู้หญิงคือ
ใช่คือ เขาเขียนเป็นความ
female กับเพศหญิง
เพศหญิงแล้วก็มีสัญลักษณ์ให้ด้วยให้ครบทุกอัน
คุณหมอบอกว่าตอนแรกเดี๋ยวเขียนสัญลักษณ์ไว้ให้นะเนี่ยค่ะค่ะแล้วคิดในใจเดี๋ยวไปถามพี่นิกเอาเพราะว่าเมย์ไม่รู้สัญลักษณ์ไอ้เพศหญิงเพศชายที่มันแบบมันคว่ำกับหงายอะซึ่งผมไม่แน่ใจนะคะก็ประมาณนี้อ่ะเรื่องราวก็ประมาณนี้นะคะเป็นไงใครทายถูกทายผิดอย่างไรบ้างสารภาพมาเดี๋ยวนี้ว่าคุณไม่ได้แอบดูเฉลยก่อนทุกคนก็ขอบคุณนะคะสำหรับการแบบว่าร่วมทายขำๆกุ๊กๆแบบว่าไม่มีอะไรเป็นกิจกรรมให้ได้แบบผ่อนคลายยามว่างให้ได้ลุ้นไปด้วยกันเพราะว่าเมย์เชื่อว่าหลายๆคนก็ลุ้นไปกับเมย์เพราะว่าเมย์ก็ลุ้นมากแล้วก็เวลาดูคลิปคนที่แบบเฉลยเพศใน TikTok อะเมย์ก็ลุ้นไปกับเขาเพราะว่ามันมันลุ้นอะไม่รู้ทำไมมันลุ้นไปกับเขาตอนนั้นยังไม่มีลูกด้วยนะไม่ได้อยากมีลูกนะแต่เวลาเห็นคนแบบเขาเฉลยเพศที่ไรอะมันตื่นเต้นอะว่าแบบ
ลูกโป่งที่ลอยออกมาจะเป็นสีอะไรเค้กที่เขาผ่ามาจะเป็นสีอะไรแบบไอ้ตัวดึงดึงป๊อปป๊อปของเขาอ่ะมันจะออกมาเป็นสีอะไรอ่ะ
โอ้แล้วมันก็รู้สึกแบบเออสนุกดีประมาณนี้หวังว่าทุกคนคงจะสนุกไปด้วยกันนะคะวันนี้เมย์กับพี่นิกขอตัวไปแล้วนะคะไว้มาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรยังไม่รู้เหมือนกันไว้ว่ากันเพราะว่าอีกนึงก็คลอดลูกแล้วมั้งไม่มีอะไรให้ถ่ายเท่าไหร่นะคะใครมีคำถามอะไรส่งมาได้นะคะพูดคุยกันได้เหมือนเดิมวันนี้เมย์กับพี่นิกขอตัวไปแล้วสวัสดีค่ะ
อ่า
น่ารักปะคือเมย์ว่ารู้สึกว่าชุดเมย์วันนี้เมย์น่าจะไปข้างนอกไม่ได้อะเมย์ต้องเปลี่ยนชุดเพราะว่ามันมันชุดมันใหญ่เกิน
น่ารัก
ชุดมันจริงจังเกิน
ได้
คือพี่ต้องเบรกบ้างนะ คือคุณจะมา support ทุกอย่างแล้วคุณจะมาให้ผมใส่ชุดกุยไก่เงี้ยเดินข้างนอกอ่ะ คุณต้องรู้จักห้ามห้ามปรามกันบ้างนะแต่ชุดน่ารักเนาะ
น่ารักออก
ชุดน่ารักอยู่แต่มันพี่เราจะไปกินปิ้งย่างไง พี่ก็ไม่สงสารกลิ่นควันที่จะติดชุดหน่อยหรอ
ไม่เป็นไรน่ารักไว้ก่อน แต่ไม่ได้หรอกชุดไหนก็น่ารัก
ใช่เหรอไปละ